โอ๊ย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  เอาขึ้นอีกรอบนี้ ถ้าตกนะไม่ขึ้นแล้วนะ <laughs> ถ้าตกอีกก็ไม่ขึ้นแล้วนะ อืม ยังทดสอบไม่เสร็จเลย ยังทดสอบไม่เสร็จเลย หมุนติ้วติ้วเลย พี่น้องเอ้ย ขออภัย ขออภัยหลายๆ ขออภัยดวงตานะ ดวงตารำคาญแล้ว บอกฉันชักจะรำคาญเธอแล้วนาว <laughs> พูดเองเออเองทั้งนั้นเลย โอ๊ยเนาะ แต่จึงไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครเขาขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพรี ลมแรงนะนี่ ลมแรง อ่ะปะ อืม <laughs> วันนี้เราเป็นอะไรเนี่ย ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง ไม่ได้ลงเองนะ มันหมุน มันหมุนติ้ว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  กวางไปแล้วมั้ง มันหมุนติ้ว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  อืม แสงงามเด้ แสง สงสัยลม ลมโมโหแล้ว ลมโมโหเราแล้ว ไปแล้ว ไม่ใช่ความผิดของเรานะ ความผิดของ มันหมุน มันตกอ่ะ อืม ตกเวที กี่รอบแล้วเนี่ย <laughs> ตกเวทีกี่รอบแล้วเนี่ย ครั้งสุดท้ายแล้วนะ ครั้งสุดท้ายแล้วนะ มืดแล้ว แฟนน้องคิว ขอบคุณค่ะ แฟนน้องคิว ใครเนาะ ใครเนาะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ถ้ามีช่องคอมเมนต์ด้วยนะคะ พี่น้อง จะได้เนาะ จะได้ตามกันถูก อามาดามบูสวัสดีจ้า โอ้โห ตกสองสามครั้งแล้วเนี่ย <laughs> หมุนติ้วติ้ว โอ้ย เออ ยังไม่นอนเหรอ ยัง <laughs> ครั้งแรกหมุนติ้ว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 เลยได้สองนาที <laughs> ก็เลยลองใหม่ อืม ทำงานหรือเปล่าเนาะยังไม่นอนอีกเหรอบอกเนาะแฟนน้องคิวหวัดดีจ้า ยังไม่นอนยังไม่นอน โอ้ยคัน ยุงยุง ยุงหลายยุงหลายช่วงเย็นเย็น ช่วงเย็นเย็นนะยุงก็เยอะ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยกัดหรอกแต่มันรำคาญ ได้หยุดยังพี่ ได้หยุดไปแล้ว หยุดไปแล้วสองอาทิตย์แล้ว กี่โมงแล้วคะ ยี่สิบเอ็ดสามสิบสามนาสามสิบสามนาทีนะยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะสามสิบสามนาทีสามทุ่มสามสิบสามนั่นแหละ ที่นี่นะที่นี่ โอ้ย นั่งดูข่าว ใช่ใช่อย่างนี้ตะติดตามข่าวกันว่นเลย ติดตามสถานการณ์เนาะ สถานการณ์ติดตามสถานการณ์บ้านเรานี่แหละ เป็นไปเป็นมาเนาะ ดูแล้วก็ นั่นแหละ สงสารเขาเนาะ อีกสิบห้านาทีสี่ทุ่ม ฮะ อันนี้ยี่สิบเอ็ด ทุ่ม แสดงว่าเร็วกว่าเหรอ สิบห้านาทีเหรอ อันนี้ยี่สิบเอ็ดสามสิบสี่นะ ตีสองแล้วค่ะ ตอนนี้ใกล้จะตีสามแล้ว <laughs> ยังไม่นอนอีกเหรอนี่น้องคิว เออ <laughs> น้องคิวไม่นอนอีกเหรอ นอนได้แล้วนะ ตื่นเช้าเลย ตื่นตีสองเนี่ย ไม่ใช่เช้าแล้ว ตื่นกลางคืนเลย <laughs> เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็สักพักหนึ่งก็จะลงแล้วล่ะ ถ้าไม่มีลมบนมาก็จะลงละ ทดลองเวลาดูว่าเขาจะมาช่วงไหนไง ทดลองดู ก็เลยขึ้นทดลองดู บรรยากาศกำลังหนาว อ้อ พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวก็ออกมา ยังค่ะ จนเช้าค่ะ อืม ที่อยู่ อยู่ใกล้ชายแดนไหม ไม่อยู่ใกล้แหละ อยู่ไกลเลย อยู่ เป็นคนยโสธรนะ ยโสธร แต่อยู่อำเภอเลิงนกทานะ อำเภอเลิงนกทา เป็นคนอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร จะใกล้อำนาจเจริญนะ จะ จะใกล้ อ่า มุกดาหาร อะไรเงี้ย อืม ก็อยู่ไกลอยู่ บี พี เอ็น Hi ฮัลโหล ทำไมที่โน่นสว่างจังคะ จะมืดแล้วนะเนี่ย จะมืดแล้ว แสง แสงอาทิตย์ตกแล้ว เพราะว่าช่วงหน้า summer summer นี้มันจะ กลางวันมันจะเยอะ ตีสาม ตีสาม ตีสามเลยก็จะสว่างแล้วนะ อืม เดี๋ยวสิบกว่านาทีพี่ก็ลงแล้วล่ะ เพราะว่า ลมไม่มา <laughs> เอ้ย ขึ้นเมื่อวานนี่ลมมา แต่วันนี้จะลองขึ้นเวลาไหนเนาะที่ลมมา ก็เลยจะลองดูไง อืม ลองดูลม จะมืดแล้ว จะมืดแล้ว แสง แสงก็ลงแล้ว เหลือแต่แสงแล้ว พระอาทิตย์ตกแล้ว เหลือแต่แสงอาทิตย์แล้ว ขอบคุณนะคะ ดีครับ หัวขวาน หัวขวาน สวัสดีค่ะ ใครมีช่องก็เม้ม อ่า ใต้ ใต้ ใต้คลิปให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า จะได้ตามถูกเนาะ บางทีเราพิมพ์เข้าไปเราจำชื่อได้พิมพ์เข้าไปมัน มันไม่ไอ้นั่นไง มัน มันหาไม่เจอ หาไม่เจอ เราก็ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> เพราะเราหาไม่เจอ เราไม่ได้ เอาโทรศัพท์มาเครื่องเดียวไง ก็เลย ก็เลยดูไอ้นั่นไม่ได้ ฮะ เดนมาร์กจ้า เดนมาร์ก อยู่เดนมาร์กจ้า หนูอยู่บุรีรัมย์ บ้านกรวดชายแดนเลยค่ะ แล้วเป็นไงเป็นไง โอ้โห กวาง โอ้โห กวาง โอ้ย ดูเขาวิ่ง กระดบ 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 อืม เขาวิ่งมาจากไหนเนี่ย ไปเที่ยวไหนมาจ๊ะ ไปเที่ยวไหนมาเนาะ กระโดดหยอมหยอมเลย โน่น เข้าป่าไปแล้ว กระดง กระดอง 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 ตัวคู่เขาเข้าป่าไป เข้า เข้าที่นอน อ้าว ทำไมเป็นอย่างนี้บัดนี้ <laughs> ทำไมเป็นหน้าจอนี่ กรีนเขาบอก <laughs> เอา เอา อีหยังนอบาดนี้ มือไปโดนหยังนอบาดนี้ มือไปโดนอะไรหน้าจอสีเขียวเลย <laughs> โอ้ยเนาะ คักหลายบัดนี้ ว่าจะซุงกลับมือไปโดนอะไรไม่รู้เป็นสีเขียวเลย เออ เอา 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 สีเขียวไม่มีภาพอะไรเลยทีนี้ <laughs> ปฏิโทปฏิทัง เอา เอา <laughs> ทำไงดีล่ะ หน้าจอสีเขียวทีนี้ <laughs> โอ้ย ซุงดูกวางไง ตายแล้วหาวิวไม่เจอแล้ว เอาทำไงดีล่ะนะ วิวก็ไม่เห็นแล้วทีนี้ เอา เอา สีเขียวอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ เป็นสีเขียวเลย เอา เงืดหลายผัดนี่ เงืดหลาย เงืดหลาย ไม่มีภาพอะไรเลยใช่ไหม เห็นแต่สีเขียว <laughs> เห็นแต่สีเขียว เอ้า เงือกเงืดเนาะ เงืดเนาะ เขาไปโดนอีหยังมันละบัดนี้ บ่กล้ากด บ่กล้ากดย่านผิด เป็นสีเขียวเลยอะ น้องมาดามบู อือหือ ใช่ไหม <laughs> เขียวทั้งจอเลย <laughs> นี่วันหลังภาพนะ ไม่เห็นคอมเมนต์มาเห็นคอมเมนต์นะเห็น แต่ว่าสีเขียวเคยเห็นอีกช่อง เคยเห็นช่องหนึ่งน่ะ ช่องหนึ่งเขาจะเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> โอ้ย ตาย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  จะทำจะไหนแล้วบัดนี้ เห็นจ้า เห็นคอมเมนต์อยู่ เห็นอยู่ เห็นคอมเมนต์แล้วแต่ไม่เห็นแล้วเราจะทำยังไงไม่กล้ากด กดไม่เป็นอ่ะ มือไปโดนอะไรเขาละ ฮะ มือไปโดนเอาสีเขียวมีลมมาอีกต่างหากนะเนี่ย <laughs> มีสีเขียวแต่มีลมมานะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เออ พี่กดตรงที่หลังภาพ ตรงไหนเนาะบัดนี้หลังภาพ มันไม่มีให้บอกนี่ อะ เอาสีเขียวนี่แหละ เห็นไหมลมมาเลยเนี่ย เอาสีเขียว ล่างสุด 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 พี่กดออก อะ ไม่กล้ากดเลยกลัว กลัวผิดนะ ล่างสุด อืม ตรงไหนเอ่ย พี่เห็น เห็นคอมเมนต์เห็นอยู่ เห็น คอมเมนต์เห็นอยู่ ได้ยินไหมเนาะ เห็นอยู่ คอมเมนต์ คอมเมนต์เห็นอยู่ แต่ว่า ไม่ แต่ว่าพี่ไม่เห็นเลยอันนั้น เอามีลมบนไม่เป็นไร <laughs> มีลมบนอยู่ <laughs> ต้องการลมบน <laughs> ต้องการลมบนนะ ลมบนชอบสีเขียว เอาเอา เห็นไหมฮะ พี่เห็นคอมเมนต์ไหม เห็น เห็น อ้าว แสดงว่าน้องมาดามบูไม่ได้ยินเสียงเราใช่ไหมเนี่ย เราปิดเสียงเหรอ ไม่ได้ปิดนะ ไม่ได้ปิดนะเสียงเนี่ย ได้ยินไหมน้องมาดามบู ได้ยินไหมเนาะ แสดงว่าไม่ได้ยินใช่ไหม กด กดข้างล่างกดออก อ้าว กดตรงไหนเนาะบัดนี้ข้างล่าง มันมีบวกมีอะไรเนี่ย เอา กดข้างล่างตรงไหนล่ะเนาะบัดนี้ เอาเอา ทำไม่เป็น เอาอย่างนี้แหละ เอาอย่างนี้แหละ <laughs> เอาอย่างนี้ก็ได้ <laughs> กดสี่เหลี่ยม อันสุดท้าย กดสี่เหลี่ยมอันสุดท้าย ไหนนะ สี่เหลี่ยมอันสุดท้าย เราก็ไม่กล้ากดเนาะ กดผิดกดถูกเนี่ย สี่เหลี่ยมอันสุดท้าย ปัดทิโธ่ เงียบปิ๊บ ได้ยินเสียงบ่ ได้ยินเสียงบ่ สี่เหลี่ยมอันสุดท้ายเพิ่นว่า อันใดน้อมันมีสี่เหลี่ยมอันสุดท้าย ภาพหลัง อ่า เงยเอ้ย <laughs> ได้ยินบ่น้อ ได้ยินบ่ ได้ยินบ่ กดผิดกดถูกแล้วยุ่งอีกเด้อนี่นะ มือไปโดนอีหยังล่ะ ปฏิโทปฏิโทมาดามบัวหัวเราะเลย อ่า ได้ยินอยู่เสียงชัดเจนค่ะพี่บอก <laughs> โอ้ย กดตรงไหน ปุ่มสุดท้ายไม่กล้ากดนะกลัวมันผิด อืม ได้ยินค่ะ <laughs> โอ้ย บางทีมันหมุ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 นเราก็เรียก เอ๊ะได้คุยอยู่คนเดียวไง แล้วก็ไม่แน่ใจ เอากดตรงไหนอีก เอาเอาทำไมเป็นอย่างนี้ <laughs> เห็นไหมเนี่ย กดผิดกดถูกอีกแล้วเนี่ย โอ้ย <laughs> ปฏิโท เอาเอาปล่อยมันไปเดี๋ยวก็จะลงละ <laughs> ปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้แหละน้องมาดามบู เดี๋ยวก็จะลงละ โอ้ย สักพักหนึ่งสักพักหนึ่งก็จะลงแล้วล่ะ มืดแล้ว ลูกชายยังไม่กลับมาจากฟิตเนส ไปฟิตเนสอยู่ อ่าเป็นแบบมืดๆอย่างนี้เลยใช่ไหม เป็นแบบเขียวขจีอย่างนี้เลยใช่ไหม <laughs> เอาเอาเอาเขียวขจีอย่างนี้แหละเนาะ น้องมาดามบูเนาะ อันน่ะ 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 กลัวกดผิดไง เราก็ไม่กล้ากด เพราะเรายังไม่เคยเจอ เพราะเรายังไม่เคยเจอ มืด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  มืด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  มืดแล้ว กินข้าวหรือยังเนาะอยู่ข้างบนสุดก็จะเป็นหน้ากล้องค่ะ อยู่ข้างบนสุดก็จะเป็นหน้ากล้อง อ่ากดเปลี่ยนหน้ากล้องก็ได้ค่ะบอกใช่ไหมอืม อ่าเดี๋ยวพี่ก็จะลงแล้วล่ะ พี่ก็จะเหลืออีก ให้ได้ยี่สิบนาทีก่อน เดี๋ยวพี่ก็จะลงอ่ะพี่โจ้ง เมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้เนี่ย ลมตก เลือกภาพกดเสร็จสิ้น เอาโอ้ยเนาะเฮ็ดบ่เป็นสักอย่าง ย่านกดผิด เอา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 แค่นี้แหละ เดี๋ยวก็จะลงละ เดี๋ยวไปไอ้นั่นละ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่โจ้ง ขอบคุณมาดามบูนะที่บอกนะ <laughs> ที่บอก ที่บอกมา <laughs> คุณวัชรินทร์สวัสดีค่ะ และขอบคุณใครอีกล่ะ อยากจะลงแล้วนะเนี่ย ตกมาสามรอบแล้ว <laughs> เออ ใครอีกล่ะ เดี๋ยวก่อน คุณน้องคิวนะคะ แฟนน้องคิวนะคะ ขอบคุณนะคะ แฟนน้องคิว มาดามบูนะคะ แล้วก็ หัวขวานนะคะ คุณหัวขวานเนาะ คุณหัวขวาน แล้วก็พี่โจ้งขอบคุณนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้ามืดตื้อตื้อ <laughs> เห็นไหมเนี่ยมือ <laughs> บ๊ายบายก็ยังเห็นมือไม่เจอเลยนะ ลงแล้วนะคะทุกท่านจ๋า ลงแล้ว ลงแล้ว มาดามบูจ๋าออกจาก ลงแล้วเด้อ